ปฏิบัติการทลายบริษัททรานรีทราเวลจำกัดหรือไทลี่ซึ่งสยายปีกทำธุรกิจท่องเที่ยวครอบคลุมทุกสาขาในภูเก็ตทั้งนำเที่ยวโรงแรมที่พักสปาร้านอาหารร้านจำหน่ายของที่ระลึกรถบัสรับส่งไปจนถึงเรือสปีดโบ๊ทเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทั้งๆที่ผู้บริหารจดทะเบียนก่อตั้งบริษัทเป็นคนต่างด้าวที่สวมบัตรประชาชนไทยคือตัวอย่างสำคัญที่สะท้อนความน่ากลัวของทัวร์จีนที่รุกคืบเข้ามายึดหัวหาดธุรกิจท่องเที่ยวในประเทศไทยได้เป็นอย่างดี ทั้งๆที่เปิดดำเนินการผิดกฎหมายแต่ไทลี่กลับมีบริษัทในเครือมากถึง สิบเจ็ด บริษัทรถบัสนำเที่ยว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คันเรือสปีดโบ๊ท สามสิบห้า ลำ ไม่นับทรัพย์สินอื่นๆอีกกว่า สองร้อย รายการที่เจ้าหน้าที่ได้ยึดเอาไว้และส่งให้สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงตรวจสอบ ทีมล่าความจริงได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าไม่เพียงแค่ธุรกิจท่องเที่ยวเท่านั้นที่คนจีนและทัวร์จีนสยายปีกครอบครองแต่สินค้าที่จำหน่ายให้ทัวร์จีนในราคาที่แพงเกินจริงก็ยังเป็นสินค้าที่ลักลอบนำเข้ามาจากประเทศจีนด้วย โดยเฉพาะหมอนยางพาราซึ่งกำลังเป็นที่นิยมอย่างสูงของคนจีนที่มีกำลังซื้อและผลิตภัณฑ์หมอนยางพาราจากประเทศไทยคือหมอนที่คนจีนต้องการเพราะเชื่อมั่นในคุณภาพว่าเป็นหมอนยางพาราแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหตุนี้เองจึงมีคนหัวใสนำหมอนยางพาราเทียมที่มีส่วนผสมอื่นเจือปนลักลอบเข้ามาสวมแบรนด์ของไทยแต่ฉลากระบุว่าเป็นยางพาราแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วส่งขายตามแหล่งท่องเที่ยวที่ทัวร์จีนนิยมเดินทางไปโดยแหล่งพักหมอนยางพาราเทียมอยู่ในโกดังชานเมืองกรุงเทพนี่เอง และนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการทลายโกดังเก็บหมอนยางพาราเทียมที่ทีมล่าความจริงเข้าไปเกาะติดทุกขั้นตอน อาคารพาณิชย์เลขที่ สองร้อยทับสองสิบห้า ซอยรุ่งเรือง หก ตำบลบางรักพัฒนา อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี เป็นเป้าหมายแรกที่ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ตำรวจปราบปรามการคุ้มครองผู้บริโภค เจ้าหน้าที่การยางแห่งประเทศไทย และทหารเข้าไปตรวจสอบ หลังพบว่าเป็นแหล่งเก็บและบรรจุหมอนยางพาราเทียมที่ไม่ได้คุณภาพ ส่วนจุดที่สองคืออาคารพาณิชย์อีกแห่งหนึ่งที่มีลักษณะเป็นสถานที่สำหรับเก็บอุปกรณ์เพื่อรอการบรรจุหีบห่อก่อนขนส่ง ก่อนการเข้าตรวจสอบวันนี้ทีมล่าความจริงได้รับเรื่องร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวจีนว่าซื้อหมอนยางพาราจากประเทศไทยแล้วพบว่าใช้เพียงไม่นานก็เสื่อมสภาพจึงไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นยางพาราแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นทีมข่าวได้ตรวจสอบหาแหล่งที่มาของหมอนก่อนพบว่ามาจากโกดังแห่งนี้จึงซื้อหมอนแล้วส่งไปตรวจสอบยังส่วนอุตสาหกรรมการยางการยางแห่งประเทศไทย ก่อนพบว่าเป็นหมอนยางพาราที่ผสมสาร เอส บี อาร์ หรือสารเคมีที่ใช้ในอุตสาหกรรมยางรถยนต์ จากการตรวจสอบโกดังแห่งนี้พบหมอนยางพาราจำนวนหนึ่งผ้าตาข่ายปลอกหมอนจำนวนมากฉลากยี่ห้อสินค้าหลายแบรนด์รวมถึงเอกสารเกี่ยวกับการส่งสินค้าหนึ่งในพนักงานที่ทำงานในโกดังบอกว่าเธอทำหน้าที่รับหมอนยางพาราก่อนที่จะเย็บปลอกพร้อมกับติดตราสินค้าและส่งให้กับลูกค้าโดยไม่ทราบว่าหมอนเหล่านี้มาจากที่ใด
ได้ตัวตัวยางพาราอะไรพวกเนี้ยครับ
ตัวยางพาราเหรอคะ อันนี้ถ้าความเป็นจริงก็คือต้องถามพวกเจ๊พวกอะไรเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าแกเอามาแต่ไหนแต่เขามายังไง
แต่แต่คือเป็นเป็นเอาวัตถุดิบพวกนั้นเข้ามาอย่างนั้นเลย
เป็นส่วนมากจะเป็นผ้าครับอันนี้ลูกค้าสั่งมาคือว่าสั่งแค่ผ้าแล้วก็เราก็มาตีเป็นอันนี้วาดแบบวัดว่ามันจะอันนี้ได้เหมือนสเปคที่ลูกค้าเขาต้องการไหม
พฤติการของโกดังเก็บหมอนยางพาราแห่งนี้รองผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวเปิดเผยว่าจะมีการนำหมอนมาส่งเพื่อเย็บปลอกหมอนติดตราและส่งไปตามร้านขายหมอนยางพาราให้กับนักท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทั้งกรุงเทพเมืองพัทยาภูเก็ตและจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งหมอนเหล่านี้เชื่อว่าน่าจะนำเข้ามาจากประเทศจีนและหลอกขายให้นักท่องเที่ยวจีนในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดหลายเท่าตัวเนื่องจากคนจีนนิยมใช้หมอนยางพารากันอย่างแพร่หลาย
ด้วยมีนักท่องเที่ยวแล้วก็บริษัททัวร์ต่างๆเนี่ยได้มีการซื้อนะครับแล้วก็มีการร้องเรียนเข้ามาทำให้วงจรนี้ในเรื่องของการขายของเนี่ยต้นทุนเนี่ยประมาณ สองถึงสามร้อย บาทแต่ไปขายเนี่ยหมอนใบหนึ่งเนี่ยก็หลายพันอยู่ทำเป็นปลอกหมอนนะครับแล้วก็ติดเย็บนะครับ ป้ายซึ่งจะนำมาขายกับนักท่องเที่ยว ในบริเวณแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ ห้วยขวางนะครับพัทยาภูเก็ตเชียงใหม่
แม้การตรวจสอบในวันนี้จะพบเพียงอุปกรณ์ในการบรรจุหมอนยางพาราส่งขายแต่ตำรวจจะตรวจสอบความเชื่อมโยงว่าเจ้าของแบรนด์ของหมอนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสวมแบรนด์หรือไม่ เนื่องจากโรงงานแห่งนี้ประกอบกิจการโรงงานโดยไม่ได้รับอนุญาต ความตื่นตัวเรื่องทัวร์จีนศูนย์เหรียญทัวร์จีนกินรวบ แม้จะเป็นเรื่องดีที่ทำให้เกิดการรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทยและคนไทยแต่บทบาทของผู้บังคับใช้กฎหมายอย่างตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยังคงต้องจับตาต่อไปว่าจะดำเนินการอย่างจริงจังจริงใจแค่ไหนเพราะล่าสุดก็มีข่าวหนึ่งในผู้บริหารไทลี่เครือข่ายธุรกิจทัวร์ขนาดยักษ์ของภูเก็ตได้หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว ขณะที่โกดังเก็บหมอนยางพาราเถื่อนก็อยู่ใกล้กรุงเทพแค่ปลายจมูกทั้งๆที่การผลิตหมอนยางพาราส่งขายจีนและประเทศอื่นๆอาจเป็นทางออกที่สวยงามในจังหวะเวลาที่ราคายางดิ่งลงจนเหลือกิโลกรัมละไม่ถึงยี่สิบบาทก็เป็นได้ ปัญหาทัวร์จีนกินรวบและสินค้าปลอมสวมแบรนด์ไทยจะสามารถหยุดยั้งความเสียหายได้หากบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มกำลัง ทีมล่าความจริงพิกัดข่าวนาวยี่สิบหก รายงาน